เลย
ก็ตื่นเต้นเนาะ
โอ้ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วก็เป็นอีเวนต์คู่อีเวนต์แรกของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าคนจะมาเยอะแบบห้างเกือบแตกแบบนี้ค่ะ
อืม
จริงๆมันมีความเตรียมตัวยังไงบ้างที่จะต้องมาเจอแฟนคลับแบบว่าเป็นอีเวนต์แรกของเรา
เตรียมตัวเหรอ ก็ <laughs> ไม่รู้อะ ตื่นเต้นก็ ก็เหมือนเจอ คือ คือเราเคยเจอแฟนคลับมาก่อนแล้ว แต่ว่าเหมือนครั้งนี้แบบเยอะขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ ก็ ก็อยากจะแบบ พยายาม เห็นทุกคน ก็คือวันนี้ก็จะมีแบบชั้นล่างก็จะมีเยอะแยะ ใช่ไหมคะ แล้วก็มีชั้นบน ชั้น สอง ชั้น สาม ด้วย ก็พยายามมองขึ้นไป interact กับแฟนคลับเยอะ ๆ อะค่ะ ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างซีรีส์ยังไม่
ใช่ค่ะ
on แต่ว่ากระแสแฟนคลับก็คือแรงมากแล้วตอนนี้กระแสจิ้น
ห้างแตก
ดีใจค่ะแล้วก็ยังไม่ชินสักทีทุกครั้งที่มาเจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกครั้งที่เจอก็เยอะขึ้นเรื่อย
อืม
ใช่ ก็คือมีแฟน ๆ มาให้ food support ตั้งแต่เปิดกองใจซ่อนรักแรก ๆ เลย คิวแรก ๆ จนถึงแฟนมีตครั้งแรก กี่เนาะ ห้าร้อย คน จนถึงตอนนี้น่าจะ มากกว่า ห้าร้อยแล้ว
ๆใช่
ก็รู้สึกว่าแบบตกใจกับจำนวนแฟนคลับ
ปรากฏการณ์
อืม
ใช่ แล้วก็ไม่คิดว่ามีคนชื่นชอบขนาดนี้ค่ะ
ใช่ไม่คิดว่าจะมีคนรักเราเยอะขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
จริงๆเรางงไหมหรือเราถามตัวเองไหมว่าอุ้ยทำไมเขาถึงให้การต้อนรับเราแบบว่าล้นหลามถล่มทลายขนาดนี้
งงนะงงอยู่เพราะว่าเราก็อยู่ในวงการนี้มานานแล้วและนี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งสองคนที่
อืม
มีเหมือนแฟนคลับมาติดตามเราเยอะขนาดนี้มีคอยมาให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ดีใจดีใจทั้งคู่
ดีใจ
เออให้บีบมือกันยังไงบ้างว่าเราแบบว่ามีคนรักเราขนาดนี้เวลาคุยกันไหมคุยกันไหมว่าเวลาคนรักเรามากขนาดเนี้ย
ก็ ยังไงนะ
คือพี่หลิงหลิงอะบอกตลอด
<chuckles> บอกกันแบบว่า คือเราจะจับมือไปด้วยกันตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่
ใช่
on นี่คือ keyword ของหลิงของกับออม
ใช่ ใช่เวลาเราถ่ายละครด้วยกันพี่หลิงหลิงก็จะพูดคำนี้ตั้งแต่แบบตอนถ่ายละครเลยว่าเออเราจะจับมือไปด้วยกันนะเราจะไม่ทิ้งกันนะจะคอยอยู่ช่วยเหลือ
ใช่ จับมือไปด้วยกัน ใช่
support กันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ นี่คือสิ่ง
เราคิดว่าเรามี moment อะไรเคมีอะไรที่ทำให้แบบแฟนคลับเข้ามา
ให้กำลังใจเราแบบโอมาตามให้กำลังใจเป็นด้อมเรา
หาเราเยอะอืม
แต่ว่าพวกเราก็เป็นตัวเองปะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
หมายถึงออมว่าพวกเราก็เป็นตัวเองแบบนี้ค่ะก็ดีใจที่เอ่อแฟนคลับเขารักเราในแบบที่เราเป็นอะเราไม่ต้องแบบพยายามอะไรเยอะเขาก็แบบพร้อม support เรา
เรียกว่าเคมีความจิ้นของเรามันแรงทะลุใจแฟนๆไปเลยนะคะ
พอจะทะลุใจได้ไหมคะ
พอจะถ้ารู้ใจได้ไหมคะ
ให้ให้คนดูเป็นคนตัดสินดีกว่าค่ะ
เออ
แล้ววันนี้มันรู้ใจกันมาเพราะด้วยความทำงานมาร่วมกันและออกงานอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
รู้ใจทุกอย่าง
อ่านยังไงพี่หลิงว่าไงรู้ใจน้องยังไงบ้าง
รู้ใจก็ ก็รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
รู้ไหมว่าเขาชอบกินอะไร
รู้สิ
รู้เขาซื้อมาแล้วตะกี้นี้
เออ
อะไร
เค้กเมื่อกี้ก็ คือใกล้จะวันเกิดน้องแล้วเราก็เตรียมของขวัญแล้วก็เค้กให้เขา
เอาซื้อของขวัญมาให้แล้ว
ใช
ใช่
่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเราชอบกินเค้กอะไร แล้วก็ชอบตัวอะไร เขาก็ทำเค้กเป็นตัวนั้นให้
เออ
ซื้อ
ถ้าทำเองเนี่ยไม่น่า
แล้วทำไมถ้าทำเองคือ
<laughs> น้าเมงอาจจะ
ได้ไหมหรือว่า
น่าจะเละเทะเพราะว่าตัวนั้นน่าจะทำยากนิดหนึ่ง
ก็คือน่าจะไม่ถึงหลิงเนี่ยไม่ถึงหลิงแน่นอน
น่าน่าจะดูไม่ออกว่านี่มันตัวอะไรนะ
อ๋อทำไมเราถึงรู้ว่าน้องชอบอะไร
เออ ก็พ่อเราอยู่ใกล้ชิดกันตลอดอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเยอะ เราอยู่ด้วยกันเยอะมาก
บ่อยมาก ใช่แทบจะทุกวันเลยใช่
เหมือนแบบสมมติพี่หลิงไม่กินไข่แดงแล้วออมชอบกินไข่แดงพี่หลิงก็กินไข่ขาวไปแล้วออมไม่กินไข่แดง
อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างที่เหมือนแบบเราชอบไม่เหมือนกัน
อ๋อใช่
อ่า
แล้วแต่มันลงตัว
เราชอบทุกอย่างตรงข้ามตรงข้ามกันหมดเลย
ใช่แต่ลงตัวนี่ก็เป็นแบบเคมีที่ <laughs> น่าน่ารักมั้งคะ
ใช่
เห็นบอกว่ามีของขวัญวันเกิดให้แล้วเหรอคะเป็น
ใช่
มี
อะไรบอกได้ไหม
อย่าเพิ่งบอกเรายังไม่ได้แกะ
เขายังไม่แก่
อ่ะแล้ว
บอกไม่
ยังบอกไม่
แล้วอ่ะถ้า
ได้
ได้
ไม่งั้นให้ spoil ว่าที่เราซื้อให้เขาเราคิดว่ามันจะถูกใจเขากี่
ถูกใจไหม
ถูกใจเขาไหม
เปอร์เซ็นต์
คุณซื้ออะไรมา
อ่ะ
คุณใบ้มาน้อยๆเดี๋ยวนี้เลยนะถ้า
เป็นเป็นสิ่งที่
ถ้าเขารู้นะเขาจะไปแกะเอง
ยังยังยังไม่ได้ใบ
<laughs> คุณแกะเองคุณคุณก็จะรู้ ไม่แต่ว่าหลิงได้ปากกาจากน้องออม
อ๋อ
แล้วหนูก็พกไว้ติดตัวเพื่อจะแบบเวลาเซ็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ก็เลยซื้อสมุดให้เขา
ฮะไม่ไม่ใช
ซื้อสมุดให้เขาอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวเธอนึก่สิ
ไม่ใช่เป็นอีกอย่างหนึ่งยังไม่บอกไม่ได้แล้วน้องไม่เซอร์ไพรส์
อ่า มั่นใจว่าน้องชอบมากแค่ไหนกับสิ่งที่เราซื้อ
ชอบหลิงว่าหลิงต้องเห็นเขาใช้แน่ๆเลย
อ่า
จริงปะเนี่ย
อ่า
มันคืออะไร
ไม่บอก
อ่า
จบ
เรียกว่าเป็นคู่คู่ที่เปย์กันไปเปย์กันมา
ดับฝันเวอร์
ใช่เอ้ยเปย์เหรอ อืมถือว่าดูแลกันและกัน
ดูแลใช่ ค่ะ
ดูแลกันและกันมากกว่าไม่ได้คิดว่าแบบเปย์ไม่เปย์ก็คือเวลาเห็นอันนี้สมมติเขาหิวหรือว่าเขาง่วงหรือว่าเขา เหมาะกับอะไรเราก็ซื้อไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็เหมือนกัน
พี่หลิงคิดว่าระหว่างของขวัญกับพี่หลิงคนให้น่ะน้องจะถูกใจอะไรกว่ากัน
แน่
ตอบแล้วค่ะ
ก็เราบ้าเหรอ
<laughs> น่าจะหนู
<laughs>
น่าจะหลิงไหม
พี่หลิงค่ะพี่หลิงสวย
โอ้ ยแกโง่มากเลยพี่ชอต
อย่าง
ใช่ไหม
สวย
ไม่รู้แหละแต่ก็ต้องอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ
เออ
แสดง
อะ
ก็
ว่าของขวัญเปิดมาอาจจะแบบว่าไม่ถูกใจแต่ว่าถูกใจคนให้ก็พอแล้ว
ถูกใจสิไม่ว่าหลิงหลิงจะเลือกอะไรมาเราก็จะชอบนะคะเพราะว่าเป็นของที่ดีแบบที่พี่หลิงซื้อให้
เออ
อืม
เข้าข้างกันสุด
อย่าลืมแกะให้ดูแล้วลงในไอจีพี่ด้วยว่า
ได้ค่ะ
ตอนแกะแล้วดูสีหน้าเลยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวตอนออมแกะแล้วออมจะ
อืมอะไรวะอะไร
ถ่าย reaction คลิปตอนแกะเอาไว้ด้วยแล้วลง story ดีป่ะ
เออ
เลย
เอาพี่อัปเดตหน่อยตอนนี้ซีรีส์เราจะได้ดูเมื่อไหร่
ซีรีส์ใจซ่อนรักของเรานะคะก็จะ on air เดือนหน้าแล้วค่ะส่วนตอนไหนก็
เออ
ต้องติดตามว่าวันไหนบ้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เร็วๆนี้ค่ะ
อืมทางช่องสาม
อ่าไม่งั้นพี่ให้แต่ละคน spoil ว่าอยากให้ถ้าชวนแฟนๆดูมันต้องยังไงบ้างน่าติดตาม
เออเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะแบบได้เสพสิ่งที่เราพูดไปหมดแล้วนะคะก็อยากจะมาพูดอีกทีนึงว่าน่าดูมากจริงๆพวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆโดยเฉพาะพี่หลิงออมและพี่ๆทีมงานทุกท่านพี่ๆนักแสดงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม อืม
เต็มที่จริงๆกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
อืมก็คือเรา cast กันหนักมากกับตัวละครแล้วเราก็ทำงานหนักกับบทบาทรวมถึงพี่ๆทีมงานที่ตั้งใจทำงานด้วยแล้วก็ด้วยที่ว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นแปดตอนมันก็เลยกลายเป็นว่าซีรีส์ที่เข้มข้นมากห้ามพลาดสักตอนเลยค่ะทางช่องสามนะคะ
คิดว่ามันจะสมการรอคอยไหมที่หลายคนรู้สึกว่าอืม
อันเนี้ยตื่นเต้น
อ่าอ่า
คือ
ถามแบบนี้ทีใจร่วงตื่นเต้นค่ะเราเราตื่นเต้น
อ่าอ่า
ก็ก็พยายามทำดีที่สุดเพื่อที่จะให้แฟนๆได้ดูผลงานที่แบบว้าว
อ่า
ใช่ค่ะ
เราก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะคะเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำมันออกมามากจริงๆเราทำสุดความสามารถเลย
อืมใช่
ถ่ายทำมาคิดว่าซีนไหนยากสุด
โหด
spoil นิดๆได้ไหม
ของหลิงล่ะค่ะ ก็จะมีซีนที่แบบคือด้วยที่ว่าตัวละครฟาราดาเป็นคนที่รักใครรักเลยรักแบบสุดหัวใจสุดชีวิตก็ก็จะเป็นซีนที่แบบเลิกกันได้ค่ะ
มันจะมีเลิกกันของเอ้ยบอกไม่ได้ <laughs> อ่ะเป็นซีนเดียวกันค่ะทุกครั้งที่ถามก็เป็นซีนเดียวกันคิดว่าเป็นอันเดียวกัน
อ่า อ่าของน้องออมล่ะ
อืม
ใช่ไหมอันที่อันสุดท้ายอะ
อืมอืมใช่
ใช่อันนั้นแหละ
เรียกได้ว่าซีนอารมณ์คือยาก love scene คือง่ายมาก
ถ่ายกันอยู่ถ่ายกันอยู่แบบสามสี่ชั่วโมงอะค่ะ
ซีน ซีนบนเตียง
ใช่แบบหนักมากจริงๆก็ต้องมีเขาเราถึงทำได้
ใช่ค่ะ
เขาก็เป็นแบบอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญในการที่เราจะผ่านซีนนั้นไป
อย่างอย่างอย่างตอนนี้แบบแฟนๆซ้อมเรียกชื่อตัวละครกันแล้วเรียกพี่หมอเรียกอะไรอย่างนี้กันเรียบร้อยแล้วใช่
พี่หมอน้องเอิญใช่ค่ะ
ไหนลองเรียกให้พี่ดูหน่อยสิครับ
ฮะ
ลองเรียกให้พี่ดูหน่อยเป็น character
เรียกแบบในละคร
เด็กดื้อของพี่หมอ
เรียกแบบใน
เออพี่หมอครับ
character มา
สบายใจแล้วเนาะ
พี่หมอเขาบอกว่าพี่หมอครับเอิญอยากกินไข่ลูกเขยครับ
จะเหมาให้ทั้งหมดเลยจะเหมาหมดเลย
เหมือนเรื่องแฟนมีตอ่ะพี่ถามเรื่องอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
fan meet ใช่ไหมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อ๋อใช่ เป็น fan meet ก็คือเป็น fan meet ครั้งแรกของเราด้วยที่ว่าเราทั้งคู่เกิดเดือนนี้ด้วยแล้วก็เอาวันเกิดทั้งคู่ตรงกลางมาจัด fan meet
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้เจอแฟน
อ่าตกใจไหมที่แฟนๆมาแบบอย่างพร้อมเพรียงกว่าเขาจะได้บัตรแบบอะไรมาอย่างเงี้ย
ๆตกใจมากก็คือก็คือห้าร้อยห้าร้อยคนก็คือแป๊บเดียวก็ก็เต็มแล้วแล้วก็ไม่คิดว่านั่นแหละซีรีส์ยังไม่ on แต่ว่ามีแฟนๆพร้อมที่จะ support เราขนาดนี้แล้ววันนั้นเราก็เตรียมแบบเกมแล้วก็ร้องเพลงไปเล่นกับไปเซอร์ไพรส์กับแฟน
อ่า เออ ถ้าพูดถึงความประทับใจเราประทับใจอะไรกันบ้างในแฟนมีตที่ผ่านมา
แฟนมีตที่ผ่านมา
อุ๊ยออมมีออมร้องไห้เลย
อืม
เป็นเอ่อวีดีทัศน์เขาเรียกว่าอะไรนะคะวิดีโอที่
วิดีโอ
แฟนคลับทำให้ตอนจบค่ะแล้วคือเหมือนเป็นโปรเจกต์ที่แฟนคลับเขาตั้งใจแอบทำให้เราแล้วแบบพอดูวีดีทัศน์เสร็จปุ๊บเราก็หันหลังไปเจอเขาชูป้ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ร้องไห้ไม่หยุดเลยตอนนั้นน่ะก็แบบประทับใจมากแล้วก็หยุดร้องไม่ได้ด้วยต้องแบบมีทิชชู่ไหมคะ
เออ นี่เป็นความน่ารักของเขา
แล้วของเราล่ะ
ส่วนส่วนเราก็คือก็คือประทับใจทุกครั้งที่แฟนๆมาหา คือหลิงกับน้องออมไม่เคยมีแฟนที่แบบรอเรานานขนาดนั้น เราก็จะคอยเป็นห่วงว่าเขาจะแบบร้อนไหมฝนตกจะเปียกไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังตั้งใจรอเราเพื่อที่จะเพื่อที่จะให้กำลังใจแล้วก็มอบความรักให้เรานี่เป็นสิ่งที่แบบหลิงและออมต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มอบความรักและเป็นกำลังใจให้เราค่ะ
อย่างเราทั้งคู่แบบพอได้เป็น partner กันแล้วมันแบบมีความแบบสบายใจอะไรต่อกันยังไงบ้าง
สบายใจมากที่สุดค่ะ
ที่สุดเลยค่ะคนนี้คือเหมือนเราผ่านการเวิร์กช็อปมาเยอะด้วยแล้วเราก็รู้จักกันมานานด้วยเราคุยกันอยู่เรื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าสบายใจในการที่เล่นกับเขาคือเราเป็นตัวเองได้เต็มที่เลย
ใช่ ใช่
นึกภาพเป็นคนอื่นไม่ออกเลย
คิดไม่ออกเพราะว่าคือเรา cast กันหนักพอสมควรแล้วสุดท้ายก็คือ cast กับน้องออมแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจแล้วกล้าที่จะทำทำแบบเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยกล้าที่จะใกล้ชิดเขาค่ะ
คาดหวังยังไงลูกมันเป็น sapphic เรื่องแรกของทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็น sapphic เรื่องแรกของเราแล้วก็ทางช่องสามนะคะเราก็ตั้งใจทำให้มันดีที่สุดค่ะแล้วเราก็แบบดีใจมากที่ทางผู้ใหญ่ทางช่องสามอะค่ะมอบโอกาสให้เราใช่ก็
ขอบคุณทุกท่านเช่นกัน
เออเออก็อยากให้ทุกคนติดตามว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
อ่ะสุดท้ายแล้วเราจะได้ดูวันไหนมีวันแล้วใช่ไหม
มีวันแล้วเราบอกได้ไหมคะ
บอกได้ไหม
อ๋อยังบอกไม่ได้
แต่หน้าเรารู้แล้ว
แต่เดือนหน้า
ไม่รู้ค่ะบอกเลยว่าทุกอย่างที่บอกไม่รู้คือไม่รู้จริงเพราะว่าไม่ได้ติดต่อสื่อสารเลย
เดือนหน้า เดือนหน้าเดือนหน้าค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ insert ค่ะ
โอเคค่ะ เออ